มาสวัสดีครับมา Raven part สอง รับของก่อน อันนี้ก็หน้าฟาร์มนะ เจ็ดชั่วโมงเนี่ย ลูกซองนี่ก็เก่ง ไอเนี่ย ไม่ได้ปั้น แต่ว่าขึ้น ไอ ขึ้น mythic ได้อยู่ อันนี้ก็ mythic ได้สปาร์เกอร์แต่ก่อนเล่นตัวนี้ไงแรกๆอ่ะ ก็น่าเล่นนะ ลูกซองรัวด้วย มันโคตรรัวเลยเนี่ยอยากเล่นเพราะมีนี่ไง มีเนี่ยสแกนเนี่ย เดี๋ยวจะปั้นอยู่จะปั้นต่อจากไอ้บาตัน แต่เลวี่ก็อยากปั้นนะขาสามสิบใบอ่ะก็เลยไม่ปั้นต่อ มันมี skin ดี skin สวยดี ของก็ยังไม่ได้อัพ ไปลุยต่อเดี๋ยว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 รับของก่อน ให้ใครเหรอให้คนเดียวสิ คนอื่นไปสุ่มเอามันได้ง่ายอยู่ ลาเวนได้ยาก เก็บ skin up อีก ultimate celestial แล้วก็อะไรอีกขั้นหนึ่งนะลืมเลย ฮีโร่มั้ง ขั้นสุดท้ายอ่ะ ฟาร์มยาก เก็บอีกสามร้อยใบอ่ะถึงจะตัน เราจำได้เลยมั้งฮีโร่ โค้ดก็เก่งโค้ดเนี่ย ฟาร์มไว เดินผ่านก็เก็บแล้ว โค้ดอะ แค่วิ่งผ่านก็เก็บ คือเก็บเลยวิ่งผ่านมันอะ เพื่อนๆรอบข้างก็ได้บั๊ก ไม่เจอใครเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลวนอย่างนี้ นี่ก่อน อืมเอ้ยโอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนร้อยร้อยร้อยเอาเข้ามาร้อยสิโอ้โห เอาผิดทางซะแล้ว เข้ามาลอยทางนี้ก็หนีได้ ไอ้เพิ่งตัวนั้นเพิ่งมาเลยเมื่อกี้นี้ ยิงนัดเดียวก็ตายแล้ว ขอไปแซงระดับหนึ่งก่อนหมื่นหกอ่ะน่าฟาร์มง่ายอยู่ถ้าชนะบ่อยๆ ทันหรือเปล่าชั่วโมงกว่าน่าจะทันอยู่แหละ เล่นกันยาวๆเลย อีกคลิปหน้าก็คลิปอีกคลิปหนึ่งมั้งก็จะลองเล่นบาตันดูรีวิวบาตันหน่อย บาชั่นหรือบาตันก็ไม่รู้แหละเขาเรียกไงอ่านไม่ออก แล้วบาตันแหละ T I O N อะ เรียกชั่นก็ได้ตันก็ได้ปะไม่รู้ดิหรืออ่านผิดหรือบาสเตียน ใช่ปะบาสเตียนปะ เอ้ยเดี๋ยวไปยิงมันจะตายแล้วน่ะ อ่า กดคิวเลย น่ากลัววะ อืมดับหมด ไม่สนใจเก็บของต่อเอ้า โอ้โห เผลอไม่ได้เลย เออตายให้หมดซะ ห่วงแต่เก็บของหลายก็ตายซะ เมื่อกี้ก็เปิด search เออมันวิ่งไวเนาะสปาร์เกอร์วิ่งไว วิ่งไวกับลาเวนอีกถ้าลาเวนไม่เปิดไอ้พยาบาลอ่ะวิ่งวิ่งหนีมัน บางตัวก็มีไอ้ debuff ไอ้รถวิ่งไวอ่ะ เรา save เพื่อความปลอดภัยของเราเอง คนเขาเก็บกระสุนก่อนเสร็จเก็บของแต่งก่อน ชิบหายแล้ว มันไม่เห็นไม่เห็น นี่มองใกล้ ไปไปช่วยเพื่อนดีกว่า ชุบให้ชุบให้สองสองเลย เฮ้ย ก่อไม่เอาหรอก บริก่อ ก่อเต็มอยู่ แต่ก็ไม่เต็มนะขาดหนึ่ง อืมเกือบตาย เพื่อนไม่วิ่งใส่มันล่ะ เอาสิเออ หืมเปิดเกาะ โอ้โหสู้ได้สู้เขาได้ไงเขายิงแรงชิบหาย ยิ่งเปิดไอ้ skill มันนะโอ้โหสายฟ้าทำ debuff อะไรไม่ได้เลย skill ไร้ผลอ่ะไม่แต่ระเบิด โยนไปปุ๊บระเบิดปั๊บเลย โคตรโกง มันเปิด skill มาเราเราโยนระเบิดไปปุ๊บระเบิดตุ้มใส่หน้าเรา จบเลย กันทุกอย่างอ่ะ skill มันอ่ะ แต่ยกเว้นกันน่าจะยกเว้นนักธนูมั้งนักธนูกันไม่ได้ skill บนหัว แต่ยิงยากนะ skill บนหัวนักนัว พื้นที่วงกลม มันยิงเป็นคลื่นไงเป็น wave วงขึ้นหัวต้องรีบหลบเลยแต่ช้าอยู่สองสามวิแหละ อย่าฟาร์มของเยอะ มันโกรธแล้ว เอาเอาเอา โอ้โห เจอเพื่อนเล่นอย่างนี้ เพิ่งหัดเล่นคือไดบูไม่ใช่หัดเล่นหรอก มันน่าจะเล่นนานแล้วแหละ มันต้องควรคล่องกว่านี้ ยังไม่เจอด่านป่าเลย อันนี้ก็ด่านเก่า บั๊กอัปเดตใหม่บั๊กเยอะ เก็บพยาบาลไว้หนีตีนดีกว่า อืมหลังสามตัว เอ้ามา reload อะไรตอนนี้ บ้าเปล่า ตายดิ เห็นแล้วแหละ ว่าได้เก็บของผมเดินผ่านไง เซ็งเลย ตีห้าครึ่ง คงฟาร์มอีกหลายวันแล้ว บาตันน่าจะวันนี้มั้ง วันนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้ว ฟาร์มไม่ยากหรอก ฟาร์มถึงมิดเอ supreme อ่ะก็พอ เราปั้นลาเวนเป็นหลัก เอ้ยอย่ามาแย่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปที่อื่นไป นี่เยอะแยะนี่มาเก็บเอาเจออีกแล้ว มีตัววิ่งไวมาปะ ชอบมีนะ วิ่งไวๆนี่ นั่นไง เสือกเสือก หลบได้ ใครมาวะ เฮ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้ ไม่เป็นไร ถือว่ายอมแพ้ ตัวใหญ่จะไม่สู้อีกแล้วเราจะอาศัยหลบเอา จะชุบเพื่อนทีนี้ อืมเจอไว้เนี่ยคนเล่นเยอะ คี ดี เอส คืออะไร ไปซิล่า ชื่อแต่ละคน สุดๆไปเลย ไม่คูณสองให้อะ พอแล้วมั้งไม่พอแค่นี้ไม่พอกระสุน ต้องเยอะกว่านี้ แน่แน่แน่ ไม่เอาดีกว่า เอาไม่เก็บแล้วปืนน่ะรออะไร ต้องมารอหรอกเดี๋ยวก็ตาย เอายิงมาสิเออ ผมว่าไม่แม่น อ้าวเขาตายหมดแล้วน่ะเออไอ้นั่นก็โง่อีก รถไฟแม่งเดินชะลอเพิ่งเจอ ชุบก่อน โอ้ยกลัวรถไฟเหลือเกินตายทางรถไฟ อย่ามาหิวเลือดทางรถไฟนะ ไปดีกว่า โอ้โหไม่กล้าออกเลยในป่าเนี่ย อันตรายสุดๆแล้ว ไม่มี โอ้โหเปิดเกาะมาเลย นี่แหละ เราไม่รู้ว่าตัวอะไรในป่า ก็เซ็งเลย เที่ยวไหลแหละ ดูสิ สามสิบเอ็ด สี่ตัว จะได้อันดับหนึ่งอ่ะสองหมื่นแล้วโอ้ยเติม รอมันรีก่อน มันยังไม่รีมันสี่วันเองไม่คุ้ม กิจกรรมนานอยู่ อีเวนต์ก็ไม่ได้เล่นนะเสียดายอีเวนต์อยู่อีเวนต์ปีใหม่อีเวนต์คริสต์มาส แจกของเยอะ เสียดายไม่รู้วันไทยมันจะมีว่าอีเวนต์อ่ะสองวันสามวันอ่ะสิบสี่พรุ่งนี้มั้ง แต่เกมนี้ไม่มีหรอก อืมภาษาญี่ปุ่นเหรอใช่เปล่าคนรัสเซียเปล่า สมมติเป็นคนรัสเซียนะ ขอเหอะ search ผมมีตีนมา ต้องใช้ต้องใช้ ไปเนี่ยเอาไปไปไปเอาไปให้เลย เอาเกาะไป เราหาได้อยู่แล้วเรามุดได้ เฮ้ยใครเข้าอ่ะ มีหลังเข้าอ่ะ โอ้โหดับเลยแหละ ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวหลังเข้าวะ ไม่ไว้ใจเว้ย ไปเถอะ เออโอ้โห เอ้า แล้วน่าทำอะไรอ่ะ คนมีเกาะเสือกไม่มา นี่ก็ยิงว่าวอีก เออ เจริญละ ตัวผู้หญิงอะโกงยิงทะลุเกาะสายฟ้ามันอะ เลยอยากได้ไง แต่ยังไม่เติมตอนนี้ ไว้ว่างจากนาก่อน อะไรเนี่ยแมนยูสองศูนย์ คืออะไรอ๋อชนะลีก แต่เมื่อคืนนะมั้ง อืมเกาะมา search ก่อนเลย โอ้ยได้ magazine อ่ะไปเถอะ ฝากกันด้วย มาแน่ ลาเวนมัน search มันเห็นคลื่นไงขึ้น search โอ้โหเกาะเยอะเยอะเหลือเกิน มีใครไม่มี รถไฟรถไฟก็อันตรายเนี่ย ตกใจหมด สู้เพื่อน หนีละ หนีละ หนีตัว อือเราต้องยอมแลกแล้ว มันเหลือหนึ่งหนึ่งไง ถ้าไม่มีเขาใส่เราก็แพ้อะมันชุบด้วยแหละประมาท ประมาทตัวเองเกินไป ไม่ชุบเวลาสู้กันหรอก ต้องวัดกันไปเลย อือหือ อีกสองสามตาก็ อีกพันอ่ะก็อีกพันหนึ่ง เราไว้ skill skill ติดตัวก็เพิ่มมุมกว้างมั้งกับเพิ่มระยะยิง มีสอง skill อ่ะติดตัว เสียดายไม่เพิ่มวิ่งไว ขอยิงแรงก่อน ยิงเบาไป เอาไม่เก็บล่ะมุมกว้างอะ sniper ต้องเก็บดิ คนหนักต้องใช้เลยอะของประจำอะ หาเกาะก่อน เกาะช่วยได้เยอะ เหมือนเลือดสองเท่าสามเท่าอ่ะ เพื่อนไปไหนไปตายเหรอ เฮ้ยยิงแรงนะเว้ย เอ้ยไม่ตาย เอ้ยโหหนีไม่ทัน เปิดดิ skill อะ skill ดีชิบหาย เออเข้ามาชุบหน่อยเอามาชุบ อืม ไม่เห็นหรอกวิ่งเลยแหละ เอ้า เห็นด้วยเหรอ เอาเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วน่ะ เออ นี่แหละต้องวัดกันแล้วหนึ่งหนึ่งอ่ะ เขาไม่หิวเลือดกันหรอกเขาไม่ชุบกันหรอกหนึ่งหนึ่งเดินใส่กันเลย ยกเว้นหมดระเบิดอะนะ โอ้หานานเหมือนกันนะเนี่ยสิบห้าวิแหละ อะไรเนี่ย hyper สาม ดี คืออะไร ซอนอะไรซอนชื่ออ่านไม่ทันทั้งมัน เอาไปเลยเพื่อนให้ เฮ้ย หนีละหนีก่อนเพื่อนช่วย เออช่วยหน่อยเพื่อนเราต้องหนี โอ้โหมาหน้าหลัง โอ้หนีก่อน ชิบหาย เฮ้ยหลังเข้า หนีเลย เราไม่อยู่ตรงกลางแน่ๆ ต้องมาหิวบ้าเปล่า หนึ่งหนึ่งแล้วหิวก็แย่แล้ว ไม่หิวกันหรอก ตัวถึกหิวช้าจะตายไม่ใช่ตัววิ่งไวๆวิ่งไวมันหิวยิงได้ ยิ่งลาเวนเลยยิ่งได้เปรียบเลย มันหิวปุ๊บวิ่งยัง speed speed บวกเยอะ มา สิบห้าวิไหมสิบหกวิ hyper มาอีกแล้ว ชื่ออะไรสต็อกเหรอ ชื่อแปลกๆ เอาเลยเพื่อนให้ให้ให้ เอาข้างหน้าเอา เอาไว้หนี เอาไปเก็บอีกฝั่ง วิ่งไปเก็บเลย เสียงตายหน่อย เฮ้ยเกาะไม่ต้องเอาหรอกมี recharge อยู่อ่ะ ควรใช้เกาะเลย ถ้าเรามี recharge เราก็ให้เพื่อนเก็บเกาะก่อนอ่ะเราเก็บที่หลัง มันวิ่งไปไหนอะสปาร์เกอร์ ไม่รอเพื่อนเหรอ เพื่อนยังฟาร์มไม่เสร็จเลย ช่วยมันช่วยมันก่อน เดี๋ยวไปไหนวะนะ ใครบอกให้ทุบตอนนี้ เราต้องหนีแล้ว โอ้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยสปาร์เกอร์ ต้องการทีมมึงทำอะไรเห็นบุกอยู่เมื่อกี้นี้ เออ จะจำไว้ที่นี่ชื่อมึง ห่วยมาก ไปเจอกันอีก part หนึ่งลาเวนอะบาย